นี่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 เราจะมาแนะนำวิธีการเติมเกมแบบง่ายดาย แล้วเราก็จะมาเติมเกมให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหน เราจะมาเติมเกมนะคะ จากร้าน ARC Shop นะทุกคนตะดานกดเข้าลิงก์ไปแค่นั้นแล้วก็กดเลือกว่าเราจะเติมราคาไหน จินจะเติม 1,800 ก็ได้ 7,800 point ก็กดเข้าไปแล้วก็แค่เติม ID แล้วก็แฮชแท็กเข้าไป นี่ตอนนี้จินมีตังจินเติมตังเข้าไปแล้วนะ จินมีตัง1,800แล้วก็เราสามารถซื้อ แล้วเราก็เติมไปได้เลย ง่ายกว่านี้ก็บอกกลัวแล้ว ใช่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 ขายของ เฮ้ยไม่ได้ขายของทุกคน ไม่ได้ขายของจริงๆเอ้ยคิดลืมเขียน ป้าบเข้าให้ เรียบร้อย มันแค่นี้เองอะ แค่นี้จริงๆอะก็คือ เรียบร้อยแล้ว ทุกคน เรียบร้อยจริงๆ มันง่ายไปปะวะ เวลาเติมเงินเวลาแบบเสียตังอะไรเงี้ย คือมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ แต่คือเวลาจะเติมเข้าเว็บนะคะ มันก็จะมีวิธีการเติมหลายอย่าง ก็จะมีทั้งแบบโอนเงิน True Money อะไรอย่างเงี้ย True Wallet พอยเข้าทันทีเลยปะก็ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ไม่เกินนี้ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คิว แล้วมันมี วิธีดูด้วยนะว่าเราจะได้แบบเร็วหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้แบบ0คิว แป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เข้าแล้ว easy easy <laughs> ทุกคน รวยเกิน ไม่ทันได้เปิดคลิปเลยอะ ไม่เป็นไรเรามาเร็ว รวดเร็วทันใจ ใส่แม่งให้หมดเลยใส่ ใส่ ใส่ อ้าวใส่ skin ใหม่ค่ะ ใส่ skin ใหม่แล้วจะมีพลัง
ฮัลโหลชนะเปล่า
ใส่ skin ใหม่แล้วจะมีพลังทุกคน พี่หาเติมเกมให้ผมหน่อย ไม่เติมเองค่ะ เติมที่ร้าน ARC Shop <laughs> มีพลังจริงไหมเดี๋ยวรู้กัน ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเปิด ไอ้นี่ก่อน เปิดเอฟเฟกต์มีด เอฟเฟกต์ Vandal โอ้ยเสียงดังเกิน เฮ้ยเหรียญ R เราน้อยมากเลยนะ แบบน้อยมากๆ เอ้ยเราจะเอาตังค์ไปซื้อ Battle Pass ทุกคนไม่พอ ซื้อ Battle Pass ไม่พอเติมใหม่อีกเติมใหม่อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ <laughs> ชอบตอนพี่จินขำมาขำแบบอร่อยได้ปืนหนึ่งเหรอ เดี๋ยวค่อยเติมอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน ได้ปืนหนึ่ง เอา Vandal ไปก่อน สวัสดีครับน้องกล้วยสวัสดีครับทุกคน เด้ง perfect เขียวอือ สวยครับสวย ที่เหลือก็จะเป็นปืนโง่ๆไปก่อนนะคลาสสิกแบบโง่ๆแล้วก็ Spectre แบบโง่ๆโอเค let's go ทุกคน จินโดนด่าว่ากากจินไม่ค่อยเท่าไหร่นะเว้ยเพราะว่าจินกากจริงจินมันไม่ใช่เกม main อะทุกคนเข้าใจปะ แม่งซัดแม่งให้หงาย
Smoke in smoke in smoke in smoke.
ซัดแม่งให้อีกทีนึง
Hey, what happened?
อ๋อวางไม่ได้คือจินก็เข้าใจว่าแบบเขาจริงจังอะแต่คือแค่บางครั้งอะบอกกับจินดีๆจินก็รู้เรื่องเว้ย
Oh my god.
บอกกับจินดีๆพูดแบบค่อยๆพูดกับจินนะยังไงจินก็รู้เรื่องอยู่แล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
Enemy spotted mid.
ตายเลยละกัน เออมัน
โอ้ย
อ้าวตายแล้วอ้าวตาย อ้าวตายดีกว่า
Spike down B. Last player standing.
I have the spike.
ทำไมมันรู้ว่าเราจะเข้า B
การที่ง้อผู้หญิงแล้วเขาไม่กลับมาคือเขายังไงล่ะครับเขาไม่รักเราแล้ว เขาไม่รักเราแล้ว เฮ้ย
The wall in the wall. ตามบินนะ
เคยสอนเหรอ
พี่ตามมา ผมไม่มีสโมกอะ
Side back.
Two garden.
มาแล้วชัด
You will not kill my ally.
Short, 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 short. Three short.
Enemy spotted A.
พี่แอบนะ Heaven ตัวหนึ่งอ่ะ
Two heaven, one heaven, one heaven.
Duck.
One heaven.
สอง
One enemy
อีก heaven heaven
Last heaven, last heaven.
อ๋อขอโทษ อ๋อ ขอโทษโดน shock dart อ่ะ พี่เดินออกมา เอ้ย โอ้
A อะพี่
A A A
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะคะ
A อยู่แคน smoke เดี๋ยวผมดู short ได้พี่มัน smoke short ละ
Low, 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 low.
ช่วย
Three of them. A, A, A.
One enemy remaining. Spike down A.
โดน มันโดนเนียน
Yeah, don't put, don't put.
Low. Oh my God, bro.
One enemy remaining.
ตัวนี้ก็ B link อ่ะ
พี่ไว้นะ
โอ้ยิงอะไรเนี่ย120
One side, one side.
One side, one side.
One enemy remaining. Spike down A.
สว ยเลน่าเก่งมากครับ
What the
อ๋อ
Going A, going A, going A.
A short, A short.
Flash on C.
อ้าว
ไปพี่
Weapon here.
Spike down mid.
Nice, no need to pick. No need.
Spike down B link.
Where's the bomb?
มึงมี smoke ไหม
Nice shot.
Right here.
I want to wait.
Here behind. Yeah.
ดูอยู่อ่ะ ดูไม่ได้อยู่อ่ะ
30 seconds left.
Cover going out.
โอ้มัน smoke โคตรแย่เลยเออ
One enemy remaining.
อุ้ยพี่จินเอาเรื่อง
Let's maybe in smoke.
Right here.
พี่จินวิ่งไปชุบมันเลยปะ
No time. Eat it. Nice one. Sage, what the fuck?
Lucky.
Man,
เอ๊ะ
Still in sight.
โอเค
Still in sight.
เดินได้เดินเดินเดิน
Reloading.
Smoke, smoke.
30 seconds left.
ไปโอ้ยผมไปอยู่พี่
One enemy remaining.
Last side, last side.
Spike down A.
Nice. เฮ้ย ปิดจอปุ๊บ ปิดจอปุ๊บเพื่อนเราชนะ ปิดจอ
One enemy remaining.
ปิดจอแล้วเพื่อนเราชนะเลย
CT last CT.
Smoke in the smoke in the smoke.
Barrier reloading.
Here, here, Omen.
Yep.
Spike planted.
Ding, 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 ding.
They were not good enough.
Nice one.
อะไรคือการปิดจอแล้วชนะเลยวะ ทุกคน
Big play, bro.
เอ้ยบอสบอสปะวะ
One enemy remaining.
เย้
snipe เหรออ๋อไม่น่า
Defenders win.
snipe หรอก
ไม่ snipe ไม่ snipe
Nice game.